เรียนนะคะวันนี้นะคะวิชาภาษาอังกฤษหลักของป สองนะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของ at home นะคะอ่ะไปงานที่ สิบสอง สามสิบสอง แล้วนะคะ วันนี้ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ สิบหก นะคะ สิบหก นะคะ แบบฝึกหัดก็คือเล่มนี้นะคะ นักเรียนเราจะมีกันสองเล่มนะ มีหนังสือกับแบบฝึกหัดนะคะ เล่มนี้นะคะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ส่วนเล่มนี้ก็คือจะเป็นหนังสือ ซึ่งในหนังสือก็มีบางข้อก็มีให้ทำในหนังสือนะคะอ่าดังนั้นก็เวลาครูสั่งงานนักเรียน อย่าสับสนระหว่างหนังสือกับแบบฝึกหัดนะคะอ่าโอเค วันนี้นะคะทำหน้าที่ สิบหก นะคะ สิบหก ง่ายมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่า match the pictures match คือการอะไรคะ เจอบ่อยมากเลยนะแบบฝึกหัด match read อะไรอีก listen อะไรพวกนี้นะคะคำสั่งคุณครูก็จะพยายามแปล เพื่อที่ให้หนูคุ้นเคยนะคะ กับคำสั่งต่างๆนะคะ match match นะคะก็คือการจับคู่นั่นเองนะคะ match the pictures นะคะ pictures ก็คือรูปภาพนะคะ จับคู่รูปภาพนั่นเองอ่ะในนี้นะคะไม่มีคำศัพท์อะไรมาให้เราเลยแค่โยงเส้นจับคู่ ดูนะคะว่าจับคู่ยังไง เช่น television ที วี ใช่ไหมคะ อ่ะ ควรจะอยู่ในห้องไหน bedroom kitchen dining room bathroom หรือว่าอีกห้องนึงอะไรนะ living room อ่ะ อยู่ห้องไหนเอ่ย อ่ะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งพยัญชนะนะคะ ฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นห้องต่างๆ ดังนั้นจับคู่สิ่งของที่ควรที่จะอยู่ในห้องนั้นๆนะคะ เช่น ทีวีควรจะอยู่ในห้องไหนนะคะ เค้ก เค้กในที่นี้คือทำเสร็จหรือยัง ควรจะอยู่ในห้องครัวหรือห้องรับประทานอาหารนะคะ อ่า ง่ายมากๆ สี่ number four เลขสี่นะคะ เป็นอะไรคะ เป็นภาชนะใส่ของใช่ไหม ดังนั้นควรจะอยู่ที่ไหนเอ่ย อ่า ดูนะคะ แล้วก็โยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องนะ โอเค ในส่วนของหน้าที่ สิบหก ก็เท่านี้นะคะ แค่โยงเส้นจับคู่รูปภาพกับห้องต่างๆ แค่นั้นเองค่ะ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คาบหน้านะคะ